รู้แล้วใครจะเป็นคนเลี้ยงลูกให้ดีเจแมนกับใบเตยหลังจาก ทั้งคู่นั้นอยู่ในเรือนจำ เรียกได้ว่ากรณีของเจดีเจแมนกับใบเตยขณะที่ทั้งคู่นั้นถูกควบคุมอยู่ในเรือนจำแล้ว หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาดีเจแมน ภัทรพลนั้นกับใบเตยสุริวัลนั้นก็ได้เปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนและเป็นครั้งแรกถึงถึงคดี บี เอส สาม บี ที่เธอนั้นก็ได้โพสต์และตัดพ้อ และเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ดีเจแมน ณัฐพลกับใบเตยสุริวัลนั้นก็ได้เปิดใจหน้าสีหน้ากังวลและเป็นครั้งแรกเครียดที่ถึงคดี บี เอส สาม บี ที่เธอนั้นได้โพสต์ตัดพ้อถึงเรื่องราวผ่านมานั้นทำให้เธอท้อและเครียดหนักมาก และดีเจแมนและผู้จัดการจะบอกอย่างที่นะครับ และแต่ผมก็เกิดมาจากอายุ สี่สิบ ปี และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แย่สุดๆในชีวิตแม่ผมเลย แต่แม่ผมจะตั้งวันนั้นที่ประกาศว่าจะรอ ครอบครัวผม และสิ่งที่ผมจะทำทั้งสิ่งที่ผมทำทั้งหมดคือ รวมถึงทั้งหมดคือการฉ้อโกงประชาชนกับหลักฐานที่ผมทำมีทั้งหมดก็มีชีวิตผมที่พังหมดเลยครับ และในรายการที่ลูกผมเองแม่ผม แม่ผมก็น้ำตากัดที่ผมเพิ่ง ผ่าตัดและ เมียผมก็ร้องไห้ทุกคืน และคือชีวิตของผมมันก็คำตอบบอกมากครับ ทั้งที่สองก็คนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอนั้นผิดจริงๆนะคะ แม้จะแมนจะยอมรับว่าความผิดที่ไว้นะครับ ดีเจแมนก็ยอมรับ แต่แต่ผมก็ เชื่อในฐานะและของผมและเชื่อว่า กับการกระทำยุติธรรมและมันจะทำให้ยุติธรรมกับเราบ้าง ใบเตยเช่นกันถามว่าวันที่หนูอยู่อยากจะบอกให้ทุกคนขอความยุติธรรมและอยากจะขอความเป็น ยุติธรรมถ้าวันที่มีหลักฐานพยานและสิ่งที่เราส่งจำนวนไปทุกอย่างมันไปไปตามที่หลักฐานกฎ กฎหมายต้องการและหรือว่าทางกฎหมายก็ยังมองว่า คดีสิ่งที่ผิด ทั้งหมดนั้นใบเตยก็ยังยอม ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง ดีเจแมนก็แย่มากๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกได้คนที่โดนแจ้งข้อหาทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมด อย่างทุกอย่างแม้กระทั่งทั้งเรื่องความสุขของคนในบ้านมันก็หายไปหมดเลย สำหรับเก้าเรือน ใบเตยและฝั่งหนูเพิ่งจะแต่งงานก็มีลูกคนเดียวก็สภาพจิตใจของหนูก็จริงๆก็เป็นอย่างไรใบเตยก็แย่มากๆค่ะถามว่าให้พูดถึงเรื่องนี้ก็ร้องไห้หนูก็ต้องบอกเลยว่าทั้ง นับตั้งแต่รอบสิบเก้าคนที่เข้ามาเรือนจำในวันนั้นชีวิตหนูก็ไม่เคยมีข่าวคดีไม่ได้ไม่มีอีกเลยแต่วันนี้ก็ชี้แจงถึงกล่าวหาว่าเรามาขนาดนั้นเราก็โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์แล้วพิพากษาแล้วแต่ตกเป็นจำเลยอีกงานทุกอย่างที่หนูทำและทุก ยกเลิกหมดเลยเว้นแต่ในวงการบันเทิงของหนูหนูก็กำลังจะมีละครซึ่งตอนนี้เขาก็ยุติออกไปหมดเลยเพราะเราเป็นนางเอก แล้วทางนางเอกมาเป็นอดีตตรงนี้และทุกอย่างมันของหนูมันสิ่งที่เราฝันทุกอย่างมันในปีเดียวกันซึ่งสิ่งที่เราจะจำได้ก็คือมีรายได้มานับหมดนั่นเองหนูก็มีแต่ข่าวร้ายๆและในชีวิตทั้งเรื่องครอบครัวและตัวทุกอย่างมันหนูอดทนมากไม่เคยพูดเลยจนถึงวันนี้เราก็อดทนเพื่อรักษาในส่วน ส่วนจำนวนของทุกๆอย่างที่เราสู้เพื่อตัวเองหรือมาตลอดหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆใบเตยก็ชีวิตหนูมีทุกวันนี้ตั้งแต่เจ็ดเดือนที่ผ่านมาหนูทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงและเราก็พิสูจน์และหนูก็นอกจากหน้าหน้าผ่านทางทุกคืนเลยนะคะว่าวันที่เราจะคืนคือหนึ่งเลยนะคะทำงานและรายได้ได้บริสุทธิ์โดยมาตลอดทั้งชีวิตอาจจะไม่รู้แต่วันที่หนูแจ้งข้อกล่าวหาเป็นวันที่หนูแต่เพิ่งหมดสัญญากับทางช่อง สยามและหนูก็ยังไม่มีงานกับทางค่ายอีกสองงานและสิบเจ็ดปีที่รายได้ของหนูกับ ที่ทั้งหมดนั้นก็จะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกอย่างมาจาก รายได้มาจาก บี เอส สาม บี แล้วขณะที่เราก็ได้โดนข้อหากล่าวว่าเราขอแช่ข้อโกงที่ประชาชนเราก็คือคนหนึ่งที่มีและแต่ที่บ้านเดียวในเรื่องการที่จะทำคิดจะทำอะไรแบบนี้และเพราะทุกอย่างมันอาชีพของหนูมันก็คือความสุข ทั้งหมด หนูก็ต้องติดคุกครอบครัวก็จะอยู่อย่างไรในต่อไปในใบเตยก็มีการ มีแน่นและครอบครัวที่ควรจะอยู่กันครอบครัวเดี๋ยวเตรียมตัวหรืออย่างไร ใบเตยก็มีการเตรียมบ้างนะคะ หนูก็ต้องฝากฝังถึงคุณแม่ที่หนูให้ช่วยดูแลและช่วยดูแลน้องชายช่วยให้ดูแลด้วยซึ่งทุกคนก็รับปากว่าจะช่วยดูแลให้ดีที่สุดนะคะ